ให้มันเด่นมันก็ภาษาเขาที่ไหน
นั่นนั่นไอ้ไข่มุกนั่นไอ้ไข่มุกนะไข่มุกทำอะไร โอ้โห กินแล้วอึเลย โอ้โห กินแล้วอึเลย โอ้โห เนี่ยรุ่นนี้แหละค่ะหมากัดตาย ส่วนตัวนี้ชื่อจิ๊บเพ่นทำไมให้ชื่อจิ๊บเพ่นเพราะว่าคลอดตอนเขาเกิดสงครามยิงกันกับเขมรพอดีเลยเนี่ย ก็เลยชื่อไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าจิ๊บเพ่นเนี่ยจิ๊บเพ่นจิ๊บเพ่นจิ๊บเพ่น <laughs> จิ๊บเพ่นจิ๊บเพ่นจิ๊บเพ่นเนี่ย นั่นแม่มันดู กินเอาเป็นเอาตาย แม่มันชื่ออีกาเตนมันมาอยู่บ้านมาทีแรกมา มันมีพี่น้องด้วยกันสามคนที่มาที่นี่อีกตัวหนึ่งไปอยู่บ้านน้องชาย ตัวนั้นสีสวยมาก อีนี่ตาบอดสิเนี่ยมาอยู่นี่โอ้โห มันอ้วนหรือมันท้องอีกรอบวะเนี่ยทำไมมันท้องใหญ่อย่างนี้วะกระเตน
ก็ตายแต่คุณ
เออ ดูป้าเหลือมตายแน่